ไม่มีช่วงไหนจะเหมาะกับการพูดถึงอากาศร้อนเท่าเดือนเมษายนอีกแล้วนะครับ แต่เชื่อไหมครับ สภาพอากาศที่ร้อนในประเทศไทย หรือเจาะลงมาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเราอาจจะคุ้นชินกันแล้ว เพราะว่าเราอยู่กับมันมาตลอดชีวิตใช่ไหมครับ แต่อากาศร้อนที่ว่าเนี่ยมันมีอันตรายมากกว่าที่เราคิดนะครับ วันนี้ผมจอมพล ดาวสุโขและ Headline ขีดเส้นใต้ประเด็นใหญ่โดยสำนักข่าว Today จะเอารายงานล่าสุดที่เพิ่งเผยแพร่ออกมา สะท้อนความน่ากังวลครับว่ากรุงเทพของเราเนี่ยมีแนวโน้มร้อนมากขึ้น และร้อนนานขึ้นนะครับ และอากาศที่ร้อนมากและร้อนนานนั้นอาจมีผลกระทบต่อคนในกรุงเทพทั้งทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคม หรือแม้กระทั่งความเสี่ยงต่อชีวิตที่อาจทำให้มีคนตายเพราะร้อนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับ หากอุณหภูมิของกรุงเทพร้อนขึ้นเพียง 1 องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ ผมหยิบเรื่องนี้มาคุยเพราะว่าล่าสุดมีรายงานเป็นการศึกษาร่วมกันระหว่างกรุงเทพมหานครกับธนาคารโลกนะครับ เรื่องพลิกโฉมกรุงเทพให้เย็นสบาย แก้ปัญหาความร้อนเพื่อมหานครที่น่าอยู่ เพิ่งเผยแพร่เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองครับ รายงานฉบับนี้ศึกษากรุงเทพในเชิงลึกเกี่ยวกับอากาศร้อนตั้งแต่แนวโน้มความร้อนในอนาคต ไปจนถึงผลกระทบทุกภาคส่วนที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ หรือภาวะโลกร้อนที่เรารู้จักกันดีนี่แหละครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความเป็นเมืองของกรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาคารสูง การก่อสร้าง พื้นที่สีเขียว หรือแม้แต่ปัจจัยอื่น ๆ ของเมือง ข้อสรุปจากรายงานชิ้นนี้เพราะว่ากรุงเทพจะร้อนขึ้นนะครับแหมฟังแบบนี้หลายคนคงไม่แปลกใจเท่าไหร่ ที่ได้ข้อสรุปแบบนี้ เพราะว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยก็เสี่ยงทำให้กรุงเทพร้อนไปตามโลกแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ keyword ที่ได้จากการศึกษานี้ ค้นพบในเชิงรายละเอียดนะครับ ที่บอกว่ากรุงเทพจะร้อนขึ้นเนี่ยคือร้อนด้วยอุณหภูมิที่สูงขึ้น แถมยังร้อนนานขึ้นด้วยนะครับ อย่างร้อนนานเนี่ยตั้งหลักแบบนี้ก่อนนะครับ คือระหว่างปี 2503 ถึง 2543 กรุงเทพมีวันที่อุณหภูมิสูงกว่า 35 องศาเซลเซียส ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-100 วันต่อปีครับ แต่ว่าจากการศึกษาด้วยการคาดการณ์ด้วยแบบจำลองภูมิอากาศในรายงานล่าสุด ชี้ว่าในปี 2643 หรือในอีกประมาณ100กว่าปีข้างหน้า กรุงเทพอาจเผชิญกับวันที่อุณหภูมิสูงเกิน 35 องศาเซลเซียส เพิ่มขึ้นอีก 153 วันต่อปี ในกรณีที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณปานกลางนะครับ อยากชวนดูข้อมูลอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ข้อมูลชิ้นนี้ก็พูดถึงการร้อนนานขึ้นเหมือนกัน และยังเปรียบเทียบกับเมืองอื่นๆด้วย กราฟนี้ใช้ดัชนีที่เรียกกันว่า WBGT ครับ ดัชนีนี้จะคำนวณทั้งอุณหภูมิความชื้น รังสีจากดวงอาทิตย์ หรือรังสีจากพื้นผิวอื่นๆ โดยใช้อุณหภูมิ 30.5 องศาเซลเซียสเป็นเกณฑ์ จากกราฟนี้ถ้าเห็นภาพจะเห็นได้เลยนะครับว่าทุกเมืองมีแนวโน้มร้อนขึ้นทั้งนั้นแหละครับ แต่แน่นอนว่าเมืองอย่างกัวลาลัมเปอร์เมืองอย่างสิงคโปร์มาจนถึงกรุงเทพมหานครของเรามีแนวโน้มร้อนกว่าเมืองหลวงของประเทศอื่น ทีนี้ถ้าใช้ เกณฑ์ 30.5 องศาเซลเซียส ว่าเป็นเกณฑ์ว่าร้อนเนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ากรุงเทพจะร้อนเกินเกณฑ์สูงถึง 290 วันในปี 2050 คือพูดง่ายๆ ไปจนถึงปีนั้นเนี่ยเราจะร้อนเกือบทั้งปีเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดข้อมูลที่สะท้อนให้เห็นว่ากรุงเทพจะร้อนนานขึ้นครับ ทีนี้ไปอยู่อีก keyword หนึ่งที่เราพูดถึงก็คือกรุงเทพจะร้อนขึ้นในเชิงของอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าอากาศที่ร้อนขึ้นทุกองศาเซลเซียสที่เพิ่มขึ้นมา มีผลกระทบตามมาเป็นขบวนเลยครับ การศึกษาของกรุงเทพมหานครร่วมกับธนาคารโลก พบว่าภายในสิ้นศตวรรษนี้คือในอีกประมาณ 75 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าโลกเราร้อนขึ้นในระดับปานกลาง กรุงเทพจะร้อนขึ้น 2.5 องศาเซลเซียส แต่ถ้าภาวะโลกร้อนรุนแรงมาก กรุงเทพอาจเผชิญกับอุณหภูมิสูงขึ้นไปอีก 4.5 องศาเซลเซียสเลยนะครับ หลายคนมองว่านี่เป็นเพียงการคาดการณ์ แล้วเนี่ยก็ดูเป็นการคาดการณ์ที่ยาวนานอีกหลายสิบปี อุณหภูมิถึงจะสูงขึ้นตามที่เราบอกไป แต่ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้ครับ ความร้อนที่เพิ่มขึ้นระหว่างทางมันก็เกิดขึ้นนะครับ แล้วความร้อนที่เพิ่มขึ้นระหว่างทางทุกๆ 1 องศาเซลเซียส ก็ส่งผลต่อคนเมืองกรุงมากโขอยู่แล้วครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกเลยเป็นเรื่องผลกระทบต่อแรงงานกลางแจ้งละกัน ถ้าย้อนสถิติในปี 2562 ตั้งหลักกันก่อนเนี่ยนะครับ ปี 2562 มีคนทำงานประมาณ 1.3 ล้านคนในกรุงเทพที่ทำงานกลางแจ้งอย่างน้อย 1 วันต่อสัปดาห์ หากอุณหภูมิในเมืองสมมุติเพิ่มขึ้นเพียง 1 องศาเซลเซียส ก็อาจทำให้ผลิตภาพแรงงานลดลงประมาณ 3.4% นำไปสู่การสูญเสียค่าจ้างแรงงานมากกว่า 44,000 ล้านบาทต่อปีครับ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อระบบโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะครับ คือถ้าสมมุติอุณหภูมิในเมืองเพิ่มขึ้นเพียง 1 องศาเซลเซียส ก็อาจทำให้ค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นราว 17,000 ล้านบาทต่อปี ความร้อนที่รุนแรงยังส่งผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนที่ต้องได้รับการซ่อมแซมบ่อยขึ้น ส่งผลให้เกิดภาระทางเศรษฐกิจเพิ่มเติม การคาดการณ์ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือในรายงานชิ้นนี้ประเมินนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายทางสังคมภาพรวมเนี่ย ถ้าสมมติกรุงเทพอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียส อาจเท่ากับเราต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายทางสังคมสูงขึ้นถึง 35,000 ถึง 52,000 ล้านบาทเลยนะครับ ทีนี้ถ้าสถานการณ์เลวร้ายกว่านั้น อุณหภูมิในกรุงเทพเพิ่มสูงกว่านั้น คือร้อนขึ้น 2 องศาเซลเซียส จะมีค่าใช้จ่ายทางสังคมเพิ่มขึ้น 8,500 ถึง 104,000 ล้านบาทเลยนะครับ และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าน่ากลัว คือความร้อนทำอันตรายถึงชีวิตพวกเราด้วยนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าความร้อนเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเสียชีวิตได้ครับ ตั้งหลักกันด้วยสถิติในปี 2562 เช่นเคยนะครับ ในปี 2562 พบว่ามีคนในกรุงเทพเสียชีวิต ที่มีความเชื่อมโยงกับอากาศร้อนเนี่ย ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 421 ถึง 1,174 คน เอาตัวเลขนี้เป็นหลักเอาไว้นะครับ เพราะว่าจากการศึกษาพบว่าถ้าอากาศในกรุงเทพร้อนกว่าเดิมแค่ 1 องศาเซลเซียส อาจทำให้คนกรุงเทพตายสูงขึ้นเป็น 1,248 ถึง 2,333 คนเลยนะครับ นั่นเท่ากับว่าถ้าวัดตามการประเมินนี้ อากาศกรุงเทพที่ร้อนขึ้นแค่ 1 องศาเซลเซียส อาจทำให้คนตายพุ่งขึ้นจากความร้อนเป็นเท่าตัวเลยนะครับ และยิ่งกว่านั้นนะครับ ถ้ากรุงเทพร้อนกว่านั้น ร้อนขึ้นเป็น 2 องศาเซลเซียส จากอุณหภูมิเดิม จะมีคนกรุงเทพตายเพราะความร้อนสูงถึง 2,363 ถึง 3,814 คนต่อปีเลยครับ ข้อเท็จจริงอีกข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับความร้อนในกรุงเทพคือแต่ละพื้นที่ร้อนไม่เท่ากันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นแผนที่ 50 เขตของกรุงเทพมหานคร สีแดงยิ่งเข้มหมายถึงเกาะความร้อนที่ยิ่งรุนแรงนะครับ แผนที่นี้แสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าเขตที่อยู่กลางกทม เช่นเขตปทุมวัน บางรัก ราชเทวี พญาไท พื้นที่ตรงนี้มีอุณหภูมิสูงกว่าพื้นที่โดยรอบเฉลี่ยถึง 2.8 องศาเซลเซียส เนื่องจากมีอาคารสูงและพื้นผิวคอนกรีตหนาแน่น สะสมความร้อน แล้วก็ระบายออกได้ช้าด้วยนะครับ ขณะที่ถ้าดูแผนที่ดูเขตรอบนอกนะครับ ดอนเมืองสายไหมหนองจอก หรือว่าบางเขตเนี่ย ความรุนแรงของเกาะความร้อนมีน้อยกว่าครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ เป็นเพราะว่าพื้นที่เหล่านั้นมีพื้นที่โล่งมีพื้นที่สีเขียวมากกว่า อันนี้ชัดเจน แม้ว่าพื้นที่กลางเมืองจะมีคนอยู่อาศัยน้อยกว่าพื้นที่รอบนอก เพราะว่ากลางเมืองก็เป็นย่านที่ทำงาน กลางเมืองก็เป็นย่านศูนย์กลางเศรษฐกิจ ที่ภาษาธุรกิจเขาเรียกกันว่าย่าน CBD หรือว่า Central Business District เนี่ยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าย่านกลางเมืองไม่มีคนอยู่เลยนะครับ กลับกันพื้นที่ตรงนี้จะมีสัดส่วนผู้อยู่อาศัยหนาแน่นครับ มากกว่าพื้นที่นอกเมืองอีกนะครับ คือคนน้อยกว่า แต่ว่าถ้าหารเฉลี่ยกับพื้นที่ในการอยู่อาศัยหนาแน่นกว่า อยู่กันกระจุกมากกว่า แถมยังมีสัดส่วนพื้นที่สีเขียวในแถบพื้นที่กลางเมืองน้อยกว่าพื้นที่นอกเมืองอีกด้วย ซึ่งกลุ่มเสี่ยงจากการที่กรุงเทพร้อนขึ้น และร้อนนาน หนีไม่พ้นเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุไปจนถึงผู้มีรายได้น้อยที่ขาดโอกาสเข้าถึงพื้นที่เย็นและพื้นที่สีเขียวนะครับ คำถามมาจนถึงตอนนี้ก็คือแล้วเราจะแก้ยังไงครับ แม้ว่ากรุงเทพมหานครจะเริ่มดำเนินมาตรการหลายด้านนะครับ เช่นแผนปฏิบัติการรับมือคลื่นความร้อน ระบบแจ้งเตือนระดับความร้อน และโครงการพื้นที่สีเขียว แต่ก็ยังมีโอกาสในการพัฒนาเพิ่มเติม ทั้งในด้านการขยายขอบเขตมาตรการการจัดการทรัพยากรเพื่อลดความร้อน และนโยบายระยะยาวครับ รายงานฉบับนี้เสนอว่ามาตรการระยะสั้นเนี่ยนะครับ ก็อย่างเช่นระบบแจ้งเตือนความร้อนที่ครอบคลุมมากขึ้น หรือการจัดตั้ง Cooling Center และจุดบริการน้ำดื่มในพื้นที่สาธารณะมากขึ้น ก็อาจช่วยลดผลกระทบได้ทันที ส่วนนโยบายระยะยาวมีความสำคัญต่อการเพิ่มความพร้อมของกรุงเทพในการรับมือความร้อนในเมือง ก็อย่างเช่นการขยายโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวและสีน้ำเงิน ตลอดจนการบูรณาการประเด็นเกี่ยวกับสภาพอากาศเข้าสู่การวางแผนเมือง การแบ่งโซนพื้นที่ การขนส่ง กฎหมายข้อบังคับอาคาร และระบบสาธารณสุขเกี่ยวกันหมดเลยครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการรับมือกับความร้อนในเมืองที่จำเป็นต้องมีความต่อเนื่องในการบริหารจัดการ การจัดสรรงบประมาณ และความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนผู้มีอำนาจตัดสินใจ ที่อาจพิจารณาจัดตั้งคณะทำงานพิเศษ ด้านความร้อนในเมือง เพื่อบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน ลดความซ้ำซ้อนภารกิจ และพัฒนาแหล่งเงินทุนที่ยั่งยืน เช่นอาจมีการตั้งกองทุนพัฒนาความสามารถในการรับมือความร้อน เพื่อให้โครงการลดความร้อนในเมืองสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงฝ่ายบริหาร ทั้งหมดนี้ มีตัวอย่างให้เห็นแล้วในบางเมืองทั่วโลกนะครับ เช่นในกรุงปารีสของฝรั่งเศสมีการออกข้อกำหนดอาคารที่มีโซลาร์เซลล์มีการออกข้อกำหนดเรื่องของแนวต้นไม้สีเขียวเพื่อลดความร้อนไปจนถึงการวางแผนกำหนดพื้นที่สีเขียว 50-65% ในโครงการพัฒนาขนาดใหญ่เหมือนเป็นโซนนิ่ง ก็มีด้วย หรือในเมืองอามาดาบัดครับซึ่งเป็นเมืองหนึ่งที่ร้อนที่สุดในอินเดียเนี่ยก็ได้พัฒนาระบบเตือนภัยเป็นสีๆนะครับคือถ้าสีเหลืองเนี่ยหมายถึงร้อนเกิน 41 องศาเซลเซียส สีส้มคือร้อนเกิน 43 องศาเซลเซียส และสีแดงคือร้อนเกิน 45 องศาเซลเซียส แจ้งเตือนเป็นสีๆเลยครับ อีกตัวอย่างหนึ่งใกล้บ้านเราคือสิงคโปร์ครับโอ้ที่นี่คลาสสิกนะครับตั้งแต่มาตรการเรื่องการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวเป็นยุทธศาสตร์เพื่อควบคุมอุณหภูมิของเมืองครับรวมถึงการทุ่มงบวิจัยเพื่อให้สิงคโปร์เย็นขึ้นผ่านการสำรวจข้อมูลจากชาวบ้านการออกแบบอาคารนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเซ็นเซอร์เก็บข้อมูลรายจุด เก็บข้อมูลความร้อนเป็นรายพื้นที่เลยนะครับ กรุงเทพนั้นร้อนนานและร้อนขึ้นเป็นเรื่องน่ากลัวนะครับและมันเป็นมากกว่าความร้อนที่เราคุ้นเคยกันทุกวันด้วยเพราะอย่างที่บอกครับมันมีอันตรายถึงตายพูดแบบนี้ผมไม่ได้เวอร์นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายเมืองที่มีความพยายามแก้ปัญหาหรือแม้กระทั่งถ้าแก้อะไรไม่ได้แล้วเนี่ยก็มีการออกแบบกลไกในการรับมือเหมือนกันซึ่งกรุงเทพมหานครก็อาจจะต้องหยิบเอากลไกเหล่านั้น มาพัฒนาต่อนะครับ และนี่คือ Headline ขีดเส้นใต้ประเด็นใหญ่โดยสำนักข่าว Today ใน EP นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในประเด็นใหญ่ครั้งต่อไปครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.